ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจนะครับมื้อนี้ก็ จะมาสรุปวิเคราะห์ตัวเลขสูตรลับ หมื่น ให้กับพี่น้องได้รับชมอีกทีนึงซึ่งคลิปเขาได้ลงไปแล้วเนาะ แต่ มื้อนี้จะมาสรุป เพื่อให้พี่น้อง เอาไปวิเคราะห์นำ แล้วทางทีมงานมื้อนี้มาหลายนะครับก็จะได้วิเคราะห์ไปพร้อมๆกัน
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สำหรับสถิติเก่าเนาะที่เคยเข้ามาสองงวดติด อ่างวดแรกที่ได้มาก็งวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะได้มางวดแรกอันนั้น เพิ่นให้มาฟรี เพิ่นให้มาฟรีแล้ว ตัวเลขมันเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะให้เบิ่งสถิติเก่าจักหน่อยนะครับ
บนศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดแปดเนาะแต่ว่าเจ็ดแปดไปออกล่าง
เพิ่นให้บน เพิ่นให้บนแต่มันไปออกล่างเจ็ดแปด
ครับ
แต่หกสองนี่ให้ล่างไปออกบน ออกตัวกลับเนาะอันนี้เนาะแต่ตัวนี้นี่ออกตรง
ครับ
แล้วก็ตัววิ่งนี่ ก็ สลับกันคือกัน เจ็ดก็ไป ออก
ล่าง
ล่างสองก็ไปออกบนแต่ว่าถือว่าเข่าทั้งตัววิ่งทั้งสองตัวแล้วก็ จับคู่กับเข่าเนาะอันนี้
ครับผม
งวดแรกที่ได้มาเนาะ
แสดงว่า งวดแรกนี่ของฟรีนี่เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับ แม่นครับเพิ่นให้มาลองก่อนเพราะว่า
ครับ
ตอนแรกเพิ่นก็จะขายแต่ว่ามัน เฮาก็บ่กล้าซื้อแล้วเนาะ
ครับ
ได้ยินแต่กิตติศักดิ์เพิ่นว่าเพิ่นถูกหลายงวด เพิ่นก็เลยบอกว่าอ่ะก็ท่านให้ไปลองเบิ่งก่อนเดี๋ยว งวดที่สองนี่ ถ้าเสียจะถ้าจะเอา ถ้ามันเข้างวดให้มาลองนี่งวดที่สองถ้าจะเอาต้องซื้อ นะครับ มันเข้าพี่น้องก็เลยได้ไปไปซื้องวดที่สองก็รวบรวมเงิน
ครับ
ทีมงานเนาะไปซื้อซอยกัน ได้มาก็
งวดที่สอง
นี่ครับงวดที่สอง อุ๊ย
งวดที่สอง
นี่งวดที่สองเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
บนเพิ่นให้ไหมให้เก้าศูนย์เนาะ
แมน
เก้าศูนย์เก้าสองเก้าสี่ ล่างให้หกหนึ่งหกสี่หกเจ็ด ครับ เก้าศูนย์นี่ไปออกล่าง
ไปออกลาง
ให้บนไปออกล่างอีก
คือเก่านี่
คือเก้าอีก
นี่ละมองเฮาที่วิเคราะห์อีกตัวหนึ่ง
ครับเอามาที่นี่เฮามาวิเคราะห์กัน
อ่า
ในงวดวันที่ สิบหก เมษายนนี้เนาะ ครับเพิ่นที่ให้มาครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันว่า ตามที่เพิ่นให้มานี่ก็ให้บนออกล่างให้ล่างออกบน
แมน
แม่นบ่ครับ
แมน
เมื่อนี้เขาจะมาวิเคราะห์กันพี่น้อง ว่าตัวใดน่าน่าจะมานะครับน่าที่จะ มาในงวดวันที่สิบหกนะครับ
งวด
บน
งวดที่สามนี่เฮาเฮาบ่ได้ออกเงินเฉพาะทีมงานเนาะ
ครับ
เพิ่นก็มี เอฟ ซี อ่าซอยค่าน้ำมันรถค่าอ่าซอยค่าเดินทาง
ครับ
แล้วก็แต่มันก็บ่พอดอกก็ได้ออกซอยกันนิดนึงแต่ว่าก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เพิ่นได้มีน้ำใจซอยเนาะเพราะว่าเฮาก็เดินทางไปไกลปานใดก็ไปตาม
ไปหามาให้
อ่าไปหามาให้จังใดก็ได้มาแล้วนะครับคลิปได้ลงให้พี่น้องไปเบิ่งแล้วก่อนหน้านี้มื้อนี้เราจะมาวิเคราะห์สรุปกันนะครับอีกเทื่อนึงอ่าเพื่อที่จะให้พี่น้องได้ไปวิเคราะห์ก่อนจะลงทุนเนาะอ่ะให้เบิ่งตัวเลขเลยเนาะ
ครับผม
ตัวเลขสูตรลับวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเพิ่นให้มาแบบนี้เนาะ
เพิ่นจะให้มาเป็นแค่สองตัวบ่ครับ
แม่นครับ
บนมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด
ครับ
ล่างหนึ่งสาม หนึ่งห้า ห้าเจ็ด
ครับ
บนวิ่งสี่ ล่างวิ่งหนึ่ง
ครับ
ครับเดี๋ยวส่วนเจ็ดนี่มาจากไสครับ
เจ็ดนี่ก็เคยถามเพิ่นคือจังงวดที่แปดเก้าศูนย์นั่นแหละงวดที่ผ่านมาน่ะแต่แต่เพิ่นบ่ได้เขียนให้เพิ่นเพิ่นเขียนมาแค่สองตัว
อืม ครับ
คือคือ เอฟ ซี เนี่ยหลายๆคนถามว่าอยากได้สามตัวจะเอาตัวไหนใส่
ครับ
เพิ่นบอกว่าเอาเจ็ดใส่หมายถึงว่าเอาเจ็ดใส่เจ็ดสี่ศูนย์หรือเจ็ดเอ่อสี่หนึ่งเจ็ดสี่แปดจังซี่ก็ได้นะเฉพาะบนนะครับ
ครับ
ส่วนล่างนี่ก็เพิ่นแยกมาจังซี่แต่หม่องที่เราจะวิเคราะห์นี่
ครับ
นี่แหละคือบนกับล่างเนี่ยมันจะมาแบบเก่าอีกบ่เนาะ
ครับ บนเพิ่นให้สี่ศูนย์
อ่า
สี่หนึ่ง สี่แปด
นี่นะ
แต่ว่าส่วนมากที่เพิ่นให้มาสองงวดนี่ บนนี่ไปออกล่างทั้งสองงวดเลย
แม่น
ครับ งวดนี้ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าอย่าลืมนะครับตัววิ่งของเพิ่นนี่เข้าตลอด
เข้าตลอดแต่ว่าก็เป็น
ทั้งสองงวด อ่าแต่แต่สลับ
บนออกล่างล่างออกบน
สลับอันนี้ให้พี่น้องวิเคราะห์เบิ่งแต่ลางคนก็ว่าตัวเลขหลายตัวเนาะ
บ่หลายเด้ครับผมว่าเนาะ
เพิ่นก็ เพิ่นก็ว่าหลายตัวอยู่ลางคน
บนสามชุดสามหางแค่นั้น
ครับแต่ว่าถ้าไปกลับบนล่างคือซื้อทั้งเบิดเนี่ยไปกลับบนล่างอีหลีนี่มันก็จะเป็นเลขสิบสองหาง
ครับ
สิบสองหางเนาะสองตัวบ่ขาดทุนถ้าเล่นก็บ่ขาดทุนแต่ว่าก็อย่าอย่าเสียมันหลายเนาะครับเพราะว่าตัวเลขนี่มันก็บ่แน่นอนเข้ามาสองงวดงวดนี้อาจจะหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องจะเสียใจเนาะถ้าไปทุ่มหลายถ้ามันบ่ออกแต่ว่าถ้ามันออกนี่ก็
ไปกลับ อืม ครับ ก็ดีไปเนาะ
งวด งวดที่สี่มีอีกแท้พี่น้องอ่างวดที่สี่มีอีกแท้แน่นอนตัวเลขนี่พี่น้องหลายๆคนได้เบิ่งไปแล้วอ่าเพราะว่าลงคลิปไปตั้งแต่มือไปเอามามือไปเอามาก็ลงให้เบิ่งแล้วมื้อนี้มาสรุปสุดท้ายย่านพี่น้องลืมบางคนอาจจะบ่เห็นคลิปก่อนเนาะก็ให้เบิ่งตัวเลขในคลิปนี้ไปพร้อมนะครับ
บางคนบางคนแคปไปก็ลืมคือกัน
แม่นกะกะนี่ละเฮาเลยมาวิเคราะห์มาให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง
แม่นบ่ครับ ครับ
อ่าสำหรับ
อ่ะบนเนาะครับเนาะพี่น้องก็วิเคราะห์เด้อบน
อ่า
บนสี่ศูนย์ล่างเอ้ยบนสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปดวิ่งสี่นะครับ ส่วนล่างเพิ่นให้มาหนึ่งสาม หนึ่งห้า ห้าเจ็ดนะครับ วิ่งหนึ่งพี่น้องก็ลองพิเคราะห์พิจารณาเอานะครับ ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ หลักร้อยว่ามักเจ็ดก็เอาเอาตัวอื่นมาใส่ก็ได้
อ่าเอาตัวอื่นใส่ก็ได้แต่เจ้าของสูตรเพิ่นบอกว่าเอาเจ็ดใส่
นะครับ อืม
ก็เลยเขียนเขียนเพิ่มใส่ให้
ครับ
แต่พี่น้องถ้าบ่มักสามตัวก็เอาแค่นี้แหละครับนี่
ครับ
สองตัวที่เพิ่นให้มานี่แหละ
อาจจะเป็น อาจจะเป็นเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่แปด
แม่น จังซั่นก็ได้ครับ
แบบนี้นะครับเนาะ
อ่ะแต่อย่าลืมนะครับตัววิ่งนี่น่าสนน่าสนใจอยู่
โอเคครับ
อันนี้วิเคราะห์เนาะที่นี่
ครับ
บนอาจจะไปล่างคือเก่าบ่
อืมมาเนี่ย
ล่างจะอาจจะมาบนบ่
ครับ
หรือว่าอาจจะเข้าตรงบนเป็นบนล่างเป็นล่างที่ก็เป็นไปได้นะครับก็ให้ใช้วิจารณญาณวิเคราะห์เอาเนาะ
ครับ
วิเคราะห์เบิ่งว่ามันจะมาแบบใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะตัวเลขบ่มีผู้ใดฮู้นะครับเพราะว่า
มันเป็นเพียงแค่คาดเดา
เป็น อ่าเป็นแค่การคาดเดา
คาดว่านะครับ
เอ่อเป็นแนวทางให้พี่น้องอ่าได้ไปลงทุนแค่นั้นบ่บ่ได้ฟันธงว่าสูตรลับแม่นแน่นอนบ่ได้ถึงขนาดนั้นถูกแน่นอนบ่ได้ว่าปานนั้น
ครับ
นะครับแต่แค่เฮาเห็นสถิติเพิ่นดีเฮาก็ต้องไปตามไกลปานใดก็ต้องไปหามาให้ต้องหามาให้กับ เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นติดตามหลายกำลังเป็นกระแสเนาะถ้างวดนี้บ่เข้างวดหน้าสิตามหรือบ่ตามนั่นค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันก็ธรรมดาตัวเลขทุกหม่องที่ว่าเคยเข้าอาจจะมีหลุดแหน่เข้าแหน่บางเทื่อก็อาจจะเข้าติดกันหลายงวดบางเทื่ออาจจะหลุดสลับหรือว่าหลุดหลายงวดติดกันก็เป็นไปได้เบิดนะครับเพราะฉะนั้นในความเชื่อถือนะครับก่อนที่จะนำไปลงทุนก่อนที่จะเสี่ยงโชคนะครับก็ให้วิเคราะห์พิจารณาให้ดีนะครับทั้งช่องก็บ่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับแค่เป็นสื่อกลางนำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับอ่ะมีหยังวิเคราะห์อีกบ่ไอ้ของคนกับสร้าง
ครับ เอาพี่น้องก็ฝากไปถึงพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทางบ้านนะครับสุดท้ายท้ายสุดแล้วขอให้ทุกท่านพิเคราะห์พิจารณาเอาเองเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อเพราะว่าแอดมินก็บ่ฮู้คือกันว่ามันสิถูกหรือบ่ถูกอ่าก็ไปตามให้นะครับไปตามให้ถ้ามันถูกก็อยากให้พี่น้องถูกกันละเนาะจะได้มีเงินมีทองใช้นะครับในช่วงพอดีสงกรานต์สงกรานต์ปีใหม่ไทยเนาะ
โอเคครับผมอ่ะขอบคุณบ่าวอีสาน
ครับ ครับผม
มากๆครับผม
ครับสวัสดีครับ